นี่เป็นไก่ต๊อกที่กำลังเดินหากินเป็นฝูงตามธรรมชาติอย่างอิสระที่นายอิทธิพลดลจำรัดเกษตรกรรุ่นใหม่ชาวบ้านแสนสำราญตำบลสามขาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เลี้ยงไว้ส่งผลให้ไก่ต๊อกนั้นไม่เครียดสมบูรณ์แข็งแรงและเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ดีโดยนายอิทธิพลดลจำรัดได้กล่าวว่าตนเองนั้นได้เลี้ยงไก่ต๊อกมาจนถึงขณะนี้รวมกว่าสามปีแล้วจากเริ่มต้นไม่กี่ตัวปัจจุบันมีจำนวนนับร้อยตัวซึ่งมีการขายออกไปและก็ขยายพันธุ์เลี้ยงเพิ่มทดแทนส่วนที่ขายออกไปเรื่อยๆโดยข้อดีของไก่ต๊อกก็คือต้นทุนค่าอาหารถือว่าน้อยมากเนื่องจากตนนั้นปล่อยเลี้ยงให้ไก่ต๊อกได้หากินหญ้าอย่างอิสระตามสวนเกษตรของตนเองตามธรรมชาติควบคู่กันไปกับการให้อาหารก็คือข้าวเปลือกจะให้หัวอาหารเฉพาะในช่วงที่ไก่ต๊อกยังเล็กอยู่เท่านั้นโดยไก่ต๊อกก็จะเริ่มออกไข่ขยายพันธุ์ได้เมื่ออายุประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนและช่วงที่จะออกไข่ก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงฤดูหนาวซึ่งไก่ต๊อกถือว่าออกไข่ที่ค่อนข้างดกซึ่งในปีนี้ตนนั้นก็ตั้งใจที่จะขยายจำนวนไก่ต๊อกที่เลี้ยงเพิ่มเป็นสองร้อยตัวเป็นอย่างน้อยเนื่องจากตอนนี้ตนเน้นเลี้ยงขายไข่เชื้อและก็มีตู้ฟักสามารถขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนการเลี้ยงจากไก่ที่เลี้ยงไว้ได้เองทั้งหมดอยู่แล้วเพื่ออนาคตนอกจากจะขายไข่เชื้อขายลูกไก่และก็ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วตนก็จะขายเป็นไข่แผงธรรมดาเพื่อนำไปประกอบอาหารด้วยซึ่งจากประสบการณ์ที่ตนเองได้เลี้ยงไก่ต๊อกมาสามปีกว่าสิ่งที่ควรระวังมากที่สุดก็คือสุนัขที่อาจจะเข้ามาทำร้ายไก่ต๊อกโดยเฉพาะในตอนกลางคืนและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเลี้ยงขังไว้ในคอกอย่างเดียวเพราะไก่จะไม่แข็งแรงออกไข่น้อยดังนั้นจึงต้องมีพื้นที่ให้ไก่ต๊อกได้ออกหากินหญ้าตามธรรมชาติไก่ต๊อกก็จะแข็งแรงไม่เครียดเติบโตดีและก็ให้ไข่ที่ดกครับ นะครับเห็นว่าเลี้ยงไก่ต๊อกมาหลายปีแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นจังไดครับน่าจะได้ประสบการณ์หลายอย่างเรื่องของความคุ้มทุนเรื่องของการปรับการเลี้ยงเพื่อให้ได้ประโยชน์หลายที่สุดครับเป็นไงนะเว้าสู่ฟังนะครับ
ครับผม ครับผมก็
จักปีแล้วครับ
ได้เอ่อสามปีแล้วนะครับผมสำหรับผมเลี้ยงไก่ต๊อกมานะครับผม
อืมครับ อืม
ก็ผมปศุสัตว์ในฟาร์มเนี่ยผมยังยังถือว่าไก่ต๊อกเนี่ยยังยังยืนหนึ่งในสำหรับผมเพราะว่าต้นทุนในการกินอาหารเนี่ยต่ำมากๆครับผม
อืม ครับ
โดยเฉพาะรุ่นที่ผสมพันธุ์รุ่นใหญ่จั่งซี้ครับ ผมคำนวณมาแล้วในการเลี้ยงนะครับซุมื้อนี้ผมให้แต่ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกยามเวลาเดียวคือยามเช้า หลังจากนั้นผมสิปล่อยออกคอกครับผม
ครับ
ให้เขากินหญ้า โดยเฉพาะหญ้าแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นดอกแบบนี้ครับ เขามักครับผม เขาสิกินดอกกินยอดจั่งซี้ครับผม
อืม มันจะขึ้นโอ้ยขึ้นหลายแล้วหญ้าหมู่นี่
แม่นครับแบบเนี้ย
อ๋อครับ
หญ้าแบบเนี้ยถือว่าเป็นอาหารชั้นดีของเขาเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นลดต้นทุนได้ละละ ดีเลี้ยงไก่ต๊อกนี่คือหญ้าแบบประเภทนี้ครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ
ต้นทุนต่ำ
ครับ
กำไรไข่เขาเนี่ยค่อนข้างจะสูง
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ผมก็ยังขายราคาคือเก่าเลยครับสามปีมานี่ผมก็ขายอยู่ที่แผงละเก้าร้อยหกสิบบาท
อืม
ผมก็ยืนยืนราคานี่คือเก่าเพราะว่า
นี่คือไข่เชื้อ
แม่นไข่เชื้อ
อืม ครับ
ส่วนตัวน้อยผมก็เริ่มที่ห้าสิบ แปดสิบบาทแล้วแต่สีแล้วแต่นี่ครับผม
ครับ
ครับสูงสุดก็สองร้อยห้าสิบบาทขนาดตัวครับผม
อืม ครับ
แล้วแต่อายุครับผมก็ยังถือว่ามันยังยืนหนึ่งในสีฟาร์มไม่ว่าเพราะว่าต้นทุนมันต่ำ
อืม
ต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ยมันต่ำ
ครับ
บ่คือจั่งไก่ไข่ไก่ไข่เนี่ยคันรุ่นแม่ไข่เขาต้องกินไข่ไข่อยู่ตลอดเด้อครับผม
ครับ
แต่คันที่เขากินแต่ข้าวเปลือกเขาก็ไข่ไข่ได้ทั้งปีเลยครับไก่ต๊อกทุกมื้อนี้ผมยังเก็บไข่เขาสิเริ่มไข่ตั้งแต่มีนา
อืม ครับ
มีนาเมษาจะไปฮอดเดือนพฤศจิกาเลยครับสิเข้าฤดูหนาวพอเข้าฤดูหนาวเนี่ยเขาสิหยุดไข่
ครับ ครับ ครับ
เปรียบเทียบแล้วกับไข่ดกคือกันครับบ่แพ้ไข่ไก่สวยงามเลยครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ยังถือว่ายืนหนึ่งยืนหนึ่งในในเรื่องของต้นทุน
อืม ครับ
และในการขายผมถือว่าไก่ต๊อกเนี่ยถือว่ายังยืนหนึ่งในฟาร์มอยู่ครับผม
ครับ อืม ครับครับครับ
ครับ
ถ้า ถ้าเอาเลี้ยงตั้งแต่ตัวน้อยนี่ จักเดือนเขาจั่งสิสามารถ อ่า ขยายพันธุ์ได้ครับ
อ่าไก่ต๊อกเนี่ยเขาสิเป็นฤดูนะครับผม
ครับ
ถึงสิซื้อตัวใหญ่ปุ๊บคันบ่ฮอดฤดูไข่เขาก็บ่ไข่เพราะฉะนั้นผมสิอธิบายว่าฤดูไข่เขาเริ่มตั้งแต่เดือนสามคือมีนา
อ๋อ ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นคันถ้าเราถึงฤดูไข่เนี่ยเขาสิบ่บ่ไข่
ครับ
คันเราเลี้ยงแต่โดยเฉลี่ยแล้วความสมบูรณ์สิไข่เนี่ยประมาณหกถึงเจ็ดเดือน
อืมครับ
แล้วแต่ความสมบูรณ์ครับ
แต่ก็ต้องท่าฤดูคือเก่า
แม่นครับผม
อ๋อ
แต่คันเราไปเลี้ยงเดือนห้าเราก็ไปนับอีกเจ็ดเดือนเขาก็พอดีไข่แต่คันเราไปเลี้ยงช้ากว่านั้นตั้งแต่มกราก็ถ่ายเลยล่ะครับผม
ครับ อืม <chuckles> ก็เอา ก็คือเป็นปีแล้วกว่าสิได้ <chuckles>
แม่นครับผมแม่นครับก็ต้องอยู่นำฤดูนำครับผมครับผม
อ๋อครับ ครับครับแต่ว่าความสมบูรณ์ที่เขาพร้อมที่สิไข่ก็ประมาณหกเจ็ดเดือน
หกแม่นคือจั่งไก่ไข่ทั่วไปเลยครับผม
อ๋อ ครับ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  เขา เขาไข่ที
ครับ
เขาไข่ไอ้แต่ละชุดหลายบ่ครับ
โอ้คำนวณบ่ได้เลยครับเพราะว่าเก็บซุมื้อแต่เฉลี่ยแล้วผมเฉลี่ยแล้วคันมีแต่แม่สิบตัวเขาก็ไข่บ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดใบไก่ประเภทซุมเนี่ยเขาสิไข่ไข่กองรวมกันไหมครับผมไข่กองรวมกันคันมีแต่แม่สิบตัวเขาสิมาไข่กองรวมกันเลยครับผม
อืม อืม อ๋อครับ
ครับ
มาไข่หม้องเดียวกันเลย
แม่นครับผมแล้วแล้วนิสัยเขาบ่ได้ไข่แบบกระจัดกระจายคือจั่งไก่ไข่ทั่วไปอะครับผม
ครับ ครับ แต่ไปเขาก็ไปเป็นจุ้มเดะล่ะ
ไปเป็นจุ่มครับผม
<laughs>
อนาคตผมบ่ได้นำเข้าเนื่องจากว่าก็ราคาแพงนะครับผมผมสิขยายจากรุ่นลูกเขานี่แหละครับผม
ครับ ครับ เพราะว่าเรามีไอ้ของ
เรามีเรามีตู้ฟักเราแม่นเรามีไข่เชื้ออยู่แล้วมีตู้ฟักอยู่แล้วเราก็ขยายพันธุ์จากเขาได้ครับ
มันเป็นไข่ไข่เชื้ออยู่แล้วเรามีตู้ฟักหมดอืม ครับ
ก็คาดว่าปีนี้สิพยายามเก็บให้มันได้อยู่ประมาณสองถึงสามร้อยตัวครับผมเพราะว่าอนาคตเราสิหนึ่งแหละขายลูกขายไข่เชื้อเขาว่ามันสิบ่มั่นคงคือจั่งขายไข่กิน
อ๋อ ครับ อืม
คันเป็นไข่กินเนี่ยทุกคนสามารถกินได้ซุมื้อขายได้ง่ายไปส่งตลาดส่งหยังก็ได้คือไก่ไข่ครับ
อืม
อนาคตผมก็เลยวางแผนว่าผมสิขายไข่เชื้อส่วนหนึ่งแหละแต่ผมสิมาผลิตขายเป็นไข่กิน
ครับ แต่ว่าก็ต้องเลี้ยงหลายถ้าสิขายไข่กินอ๋อครับ
แต่ต้องเลี้ยงหลายเพราะว่าเราเราคำนวณมาแล้วว่ามื้อหนึ่งมันกินศูนย์จุดสิบแปดสตางค์
ครับ อืม
ต่อมื้อเพราะฉะนั้นน่ะผมต้องหาข้าวเปลือกเพื่อตอบรับเขา
ครับ
เพราะแต่ก็บ่ยากข้าวเปลือกเวลาสิขึ้นข้าวใหม่ขึ้นเล้าใหม่เขาสิโละขายข้าวข้าวเก่าแม่นบ่ครับผม
ครับ <chuckles>
ผมก็กวาดเลยครับ ปีมันยางผมก็กวาดซื้อเลยครับผม
<laughs> เออเอามาไว้เป็นอาหาร
กระสอบละสองร้อยแม่นครับผม
อาหารไก่อ๋อ
เพราะว่าต้องมีคนขายอยู่แล้วครับผมว่ามันมันข้าวเก่าเขาอยากขายมาครับเขาก็ติดป้ายแล้วประกาศมีได้แน่นอนครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
แบบนี้สามารถใช้ได้ทั่วทั่วทั่วทุกคนเลยครับผมประกาศขายประกาศรับซื้อครับผมได้แน่นอนครับ
ครับครับ ครับ อ่าเลี้ยงกับมีมีอุปสรรคหยังบ่ในการที่เฮ็ดให้มันอ่าเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตหรือเฮ็ดให้มันตายเป็นหยังนี่ครับบาดเจ็บเนี่ย
สุนัขครับผม ยังเป็นปัญหาเก่าๆคือสุนัขครับผม
อ๋อ ครับ
สุนัขกับสุนัขเจ้าของเนี่ยซุมื้อได้ผูกคอล่ามไว้แล้วครับผม
<laughs> ก็คือไอ้อันตรายของเขาคือหมาอย่างเดียว
หมาหมาหมาหนึ่งเลยครับผม
เออ ครับ
ส่วนมากจะหมาหลักๆเลยครับผม
อย่างอื่นบ่เท่าใด
อย่างอื่นบ่เท่าใดเลยครับผมแต่ซุมื้อนี้เราป้องกันโดยที่ว่ายามเช้าเราปล่อยออก
ครับครับฮัก ครับ ครับ
ยามมื้อแลงเราไล่เข้า
ครับ
เพราะกันนี้เราคันสิกลางคืนนี่เราอยู่ตามต้นมงต้นไม้จั่งซี้
ครับ
เวลาเขาตกใจเขาสิหล่นลงมาพื้นเลยนะครับ
เอิ้นครับ
หล่นลงมาพื้นแล้วเขาสิบ่ตีงหรือว่าหยังเลยครับ
ครับ
พอบ่ตีงปุ๊บเนี่ยมันก็หมาก็คาบไปได้ง่ายเลยครับผม
อ๋อครับใน
แต่คันยามกลางวันเนี่ยเขาก็เห็นเขาก็บินได้หยังได้อยู่แม่นบ่ครับผม
ครับอันตรายสุดก็คือเรื่องของหมาอย่างเดียว
แม่นครับผม
อ่าอย่างอย่างอื่นบ่เท่าใด
บ่เท่าใดแต่อย่าเลี้ยงขังอย่างที่สองอย่าเลี้ยงขัง
ก็ อ๋อห้ามเลี้ยงขัง
เลี้ยงขังตลอดเนี่ยขามันสิอ่อน
อ๋อมันสิบ่มีแรง
และไข่ก็บ่ดี
เออ
แล้วสุขภาพก็สิบ่ดี
ต้องให้เขามีอิสระ
อิสระเพราะไก่
มีหม้องให้เขาย่างเล่น
แม่นเพราะเป็นไก่ป่านะครับตระกูลไก่ป่าครับผม
ครับ แต่เขาสิบ่หนีติ
คันเขาคันเราให้มีอาหารมีที่อยู่อาศัยให้เขาเนี่ยเขาก็อยู่บริเวณนี้แหละครับ เขาบ่ได้ไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับผม
อ๋อ ครับครับ
แต่มื้อใดที่เราบ่ให้อาหารให้หยังปุ๊บเขาก็ไปเรื่อยๆเขา
เขาก็ไปหากินเขา
แม่นครับผม
อ๋อครับแต่สำคัญคือเลี้ยงปล่อยเขาสิแข็งแรงอารมณ์ดีและสามารถที่สิไข่ดี
เลี้ยงปล่อยแข็งแรงไข่ดี ครับผม
อ๋อครับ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 เอาถ้าพี่น้องสนใจครับอยากได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องของไก่ต๊อกเพราะว่าคนสนใจหลายมันเทิงงามเทิงหลายๆอย่างครับ
ประมาณ ครับ ก็ก็ฝากไว้นำนะครับคันเกษตรกรสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับผมที่ฟาร์มลุงหมีครับผมว่าจะเป็นเฟซเฟซบุ๊กกับพิมพ์ภาษาไทยเลยครับผม
ครับ ครับครับครับ
กับเบอร์โทรกับศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าหกแปดห้าแปดเก้าครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมครับ